สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ มีลูกค้าครับเอากระบะมาส่งครับ ลูกค้ามาจากโปรตุเกส <laughs> โอ้ รถขายไม้บ่ โอ้ ถ้าแม่นคันนั้นอยู่ใส่พอดีเลยพ่อ ไอ้คันรถน้ำเจ้าไหม พอดีเลยไหมนี่ เออ โอ้ ขี้เหนียวครับ ขี้เหนียว ไอ้ไฟท้ายก็ไม่ให้ครับ ขี้เหนียว โอ้ ยับนะ นี่
ได้กำไรเพราะไฟท้าย
ได้กำไรกับไฟท้ายครับ โอ้ คัสซีสวยมากครับคันนี้ เครื่อง JO8 นะครับ นี่ สวยครับ สวย เดิมๆ เลยครับ ตัวเดียวกันกับของเฮาเลย สีไง สวยครับ เออ ไปจอดนู่นก่อน จอดนู่นก่อน จอดร่มก่อน เสี่ยโจ๊กครับ เอากระบะมาส่งครับ ใครสนใจครับ ขายครับ กระบะลูกนี้ ก็กระบะฮีโน่ครับ ยาว 7 เมตรนะครับนี่ กระบะยาว ใช่ไหม เขาเรียกว่าช่วง 7 เมตรนะ แต่ผมไม่ได้วัดนะครับ น่าจะ 6 เมตรกว่ามั้ง แต่ยาวมากครับ ได้บ่นี่ 3 ตันนี่ 2 ตันกว่าเนาะ 2 ตันกว่า ตันละ 16,000 30,000 กว่า โอ้ ได้อยู่เนาะ บ่ขาดทุนหรอก โอ้ย
มักแนวใดมาเอาว่าซั่น
สนใจอะไรก็สอบถามมาได้ครับ กระบะ ขายครับ ขายไม่แพงครับลูกนี้ 30,000 กว่าบาทครับ 38,000 มาเอาเลยครับ เสี่ยโจ๊กบอกขาย 38,000 ครับ โอ้ อะไหล่เยอะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าจะมาเอาเครื่องอีกนะครับ เครื่องตัวนี้ติดมัดจำแล้วนะครับ ติดมัดจำแล้ว บังเอา นี่มาถอดนี่ไหม บอก นี่มานี่ก่อน สิบอกไว้นี่ เดี๋ยวสิมาเอาเครื่องแล้ว
จับขึ้นอย่างเดียวนี่
ป๋า อย่าเหยียบสายไฟสิล่ะ
บ่ถึงบ่
ถึงอยู่ครับ
มาเอาตู้เสียบมาก่อน จะถือกลับนะ
เอาตัวนี้นะ
เอาตู้เสียบไปวางไปซื้อรถ
น่าจะได้ถอดเบอร์ 10 ก่อนมั้ง ถอดเบอร์ 10 แล้วก็คายมือนี่
เข้าไปที่เครื่อง
เออไปที่เครื่อง
ต่ำเบา
ตู้เชื่อมนี่ออกบ่ค่อยได้นี่
บอ
แต่มันออกอันนี้มันได้อยู่เพราะว่ามันต้องใส่ลวดหน่อยมันตัวออก
เชื่อมยัง
บ่มึงเจียมนี่บ่
แล้วเลยนี่นะ
เอา
ยกมายัง
ก็แค่ว่าเนี่ยเราเจียมไฟท้ายบ่เกียร์สิเจียมหยังนี่ดิ
อ๋อ โหมันเอาไป ลุงเอาจุดเชื่อมอะไร อ๋อ ใส่อยู่เปล่า
ได้หนู
<laughs> ย่าน <laughs> ใจเสาะ เอาบุ นี่เอาซื้อมา26เอง เออ
กูให้25ดิ
26อ่ะ
พร้อมไหม 25
ซื้อมา180,000เลยเนาะ
เออซื้อมา180,000ครับ FC โอ้บ้าหรือเปล่าคน ขายให้ก็บ้า คนซื้อก็บ้า
เอามันได้ซ้ำนี่ก็เทียบพอดีเลย
บ่ได้
ภายใน
อันนั้นจะไม่
ครบๆครับ
เข้าวัดเอาเลยแบบบ่ต้องต่อเป้าขนาดยกเป้านี่ไปทุบแล้วเอาเอาซ้ำนั้น
สวยดีครับ
ผมก็เอาตัวนี้แหละครับผมเอาตามนี้เลยวันนี้มันพอดีอยู่ครับ
อืม
2 เมตร 3 เมตร 20มัน
โอ้ยแหนบน้อยโพดขี้กระจอกก็รถเฮาตัวนี้
เออ ไปบังแก๊สถอดอะครับถอด
มาบอกทีละ
แหน่ก็ถอดน็อตหน่อยก่อนไหม อ่ะ นี่ ยกหัวโชว์แล้วครับนี่เอา
ดำ
ปิดการขายไหม
แต่ว่า
เอาอะไรไหมอะไรกัน
ปิดการขาย
ไอ้ดำมันเบียร์ฮิโน่แล้วมันว่ามันจะขาย70เอาไปขายหน่อย
แลก เลยแลกเลย
เจโอ8
เงินผมไปเสียโจ๊กไงผมเอาเลย
บอกกัน
เต็ม200,000เหรอ
เดิมๆครับ
เส้นนี้ไม่มีรถโดยสารนี่คือดำขายแล้วผมเดินกลับบ้าน
อู้แหนบเยอะแท้ข้างหน้าไหม
เอาคันนั้นไปเอาเงินให้ผู้ดำ200,000
มันต้อง
เอาตกลงราคากันแล้วครับตกลงราคาแล้ว เข้ามาอู่ปลาเรานี่ต้องซื้อขายให้หมดครับ
200,000มันเลี้ยวเลย
เดินจะเดินกลับบ้าน
เรียบร้อย200,000
ซื้อขายให้หมดเลย
เออซื้อมา40เอาคันนั้นไป60ไปขาย70เออ
เออ
ไปสองตัว
เช็คโครงเช็คเครื่องเรียบร้อยครับเครื่องนี้ก็เราจัดส่งครับ เราจัดส่ง
ฝนมันตกช่วงนี้เหมือนกันทำนี้แล้ว
แน่แน่บ่แน่แน่เฮาแน่จะไปกลับมาโน่นนี่แดง
ปีนี้มันฝนตก
นครแสลงโทน
นอแก
ลุง
นอแกว่าคันเซ่โอ้คันซี่แกบ่ได้สวยไปแกว่า
เปลี่ยน
ฮะ
พอสับจบอู้ยมันตัดมันบีจีไหมตัวนั้นไงเนาะไฟฟ้ามา
โอ้ยพี่อาจารย์
หัวตัดไฟตัดไฟไอ้ฝักบัวก็ ตั้งแต่ปิดฝักบัว
มันเอาจนหลวงซื้อถังมาอาจารย์นี่ตัดอยู่ก็เสมอไปเลยเดี๋ยว
คือไหม
จริง
เหี้ย
คอยดีลูกบีจีมา
เขียนเลขออก
เอา
ไม่ต้องให้แต่มันเข้าไหน
เอามาจะใส่
หายากครับสภาพนี้ มองด้วยกันกับรถข่อยเปล่า
อ๋อมองไป
มองเออ
มันเหลือบ่
เหลือ2คัน
มันบ่งาม
งามแต่แพง <laughs> มันแพงกว่านี้เลย40กว่าไม่ใช่เหรอคันนั้น
น้ำแต่มันแพง
แต่ว่าคันนั้นสวยเลยเนาะ หัวนี่คันใหญ่เบิ่งไงโอ้
ใช่ไหม
งามงาม
ค่อย
อันนี้เกี่ยวเม็ดขายเนาะเกี่ยวกับ
บ่
สำนี
น้ำมันมันกินหลายกว่านี้เขาดิ
แล่นทางไกลนี่โอ้
ฮีโน่มันอึดเนาะอึดอยากอึดกิน <laughs> โอ้
ไกลๆคืออยู่นะไกลๆไกลๆน้ำบานอย่างนี้
แต่เรื่องแง่งยกให้เขา
ไปเดี๋ยวพาไปดูไปเดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึงฮะ
ไปบ้านบ่
เออ
อยู่หลังถนนนี่
เดี๋ยวพาไปดูแป๊บนึง ไปเดี๋ยวพา นายห้อยครับนายห้อยไปดูรถอยู่บ้านครับ ดูรถอยู่บ้าน นายห้อย
จะมัดจำเลยครับ
เดี๋ยวไปมัดจำเลยครับ
ทำกระโปรงครับ
เดี๋ยวไปดูรถกระป๋อมครับรถกระป๋อม รถกระป๋อมจอดเป็นขวยแล้วครับจอดจนยางตายแล้ว พี่น้อง นี่ครับมาถึงครับ ตุน
ตัวเดียวกันเลยได้นี่
ตัวเดียวกันเลยใช่ไหมคือไหม
บล็อกเดียวกันเลย
นะ พา ลูกค้ามาดูครับกระป๋อมครับ ปีกันขายเลยไหม
ล็อก
ไม่ล็อก คือไหม มันเดิมๆนะลุงอาศัยว่า
มันคือกินข้าวแท้
ฮะ
คือกินข้าวแหละ
ไม่รู้น้องขับไง
เอ้ย
อาศัยว่าเรามาไม่ต้องทำอะไรเลยไหม ไม่ต้องเก็บอะไรเลยคือมันสวยอย่างนี้แล้วแฮะ
ใช่ มันไม่ต้องเก็บรายละเอียดไง บางๆครับ
ให้ลุงดูครับ เผื่อลุงสนใจครับ เอาไปทำกำไรต่อ
เอากันชนยัง
ขายลุง550,000ครับ
จะเอากันชนยัง
ขายลุง550,000
งามวะ
งามไหม
งาม
ไปใส่ไง
อันแม่มึงอยู่อ่ะ
แม่บอยู่ครับครับนี่ จอดเก็บครับคันนี้ไม่ได้วิ่งดินเลยครับ FC จอดอยู่อย่างนี้แหละ
หัวตัวเดียวกันกับไฮเทคผมเลยที่ขายไปน่ะ
นะ
ไอ้คำซิงเงินน่ะ
เอาแต่คนละตัวกับคันนี้บ่
คนละตัว
เขาลุงใหม่กว่าบ่
บอกเก่าครับ
นะ คือไหม นะลุง
ตัวเดียวกันแหละแค่คอนโซลบนต่างกันนิดหน่อย
นี่
ตัวนี้เหมือนกันเลย
โอ้ นี่โดนหินใหญ่ครับ <coughs> โดนหินใหญ่ยุบนิดนึงยุบออกมาข้างนอก โดนหินใหญ่
ช่วงล้อเท่าไหร่ตัวนี้
อยากได้อะไร
เอายาวมาสิ
เลือกเอาอยากได้อะไร ลูกจับดูคันเร่งที่มันเหมือนรถลุงไหมมันแบบเดียวกันไหม นี่ ลูกค้ามาดูครับเอาเดี๋ยวจบไม่จบรอลุ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ว้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปครับเนาะ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ